ครับผมกับสวัสดีทักทาย พี่น้องครับผม มื้อนี้บ่าวเปียวแหซิ่งกะ สิมาสาน ซิ่งนกขุมเนาะพี่น้องเนาะ สานซิ่งนกขุม ให้เมืองครับ สูตรของบ่าวเปียวเองนี่แหละ อันนี้ก็เป็นหูซิ่งครับผม เราจะมัดกัน มัดให้แน่นเลยครับทีเดียว นี่ ปานครับปาน ใส่ตาประมาณ สี่เส้น หกสี่เส้นเจ็ดนี่นะครับ อันนี้เป็นสาย พี อี นะครับ สาย พี อี เส้นน้อยๆขนาด ศูนย์จุด หก ปอนด์ครับ ดึงให้มันติด ถ้าที่สานไปสิบสามเสานะครับ ที่สานไปประมาณสิบสามเสาครับ ตัดเข้ากลาง เฮ็ดไปเรื่อยๆ สอด สอดปึ๊บ เขี่ยมา ก็สอด จับบีบให้แน่นครับ ตาจังบ่หลุด สามเสาแล้ว บีบให้แน่น ห้าเสาแล้วครับ แปดเสา เจ็ด ไปเรื่อยๆใจเย็นๆครับ สิบแล้ว <coughs> สามเสาครับอีกสามเสา แบบละเอียดเลยมือนี้ครับ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นับเบิ่งไหมครับบาทมันครบสิบสามบ่ เส้นน้อย ตาเลี้ยวบ่เห็น ห้าหกเจ็ด สิบสิบเอ็ดสองสามโอเคครับ ดึงออกเลยครับบาทนี้ ก็ สานต่อครับ <coughs> กลับมาสานทางนี้นะครับ ใส่แขพร้อมนะพี่น้องเด้อ สูตรบ่าวเปียว ใส่แขประมาณสองแขนี่นะครับ หนึ่งตา สานไปเรื่อยๆครับ สอง ที่ใส่ประมาณ ตาที่สี่นะครับ สาม ตาเอกไล่เนี่ย สี่ ใส่เขียพร้อมครับ ผ่ากลางเลย ขยายตาครับให้มันเป็นตรง เวลานกติดจะมันยังบ่หลุด เดี๋ยวเราแค่หนึ่ง หนึ่ง สานมาอีกสี่ตาใส่แค่อีกเท่านึงครับ อยากหยุ่มมันอ่อนมันคือได นี่หล่อน สอง สาม สี่ อีกตาหนึ่งยังเอาแขกเลยครับตาที่ห้า ห้า นับจากออกนับนับจากเอาแค่ที่แรก <coughs> สานมาได้สี่ตาเอาแค่ แล้วก็นับหนึ่งออกจากแค่ที่แรกมาหาตาเอาแค่ที่หนึ่งครับ เอาแค่เกี่ยวเข้าธรรมดานะครับ สานมันสุดครับมัน เรียบร้อยครับมันนี้ก็สานลงมา <coughs> สิบสามรอบครับ สิบสามรอบมันนี้หุบแขนะเริ่มเป็น รูปเป็นร่างแล้วครับซิ่งนกขุมห่อ สานมาเลยครับ ถ้ามันได้เนี่ยก็ใช้ได้ร่างสองนะพี่น้อง อันนี้มาเปียว มันมีได้ร่างสองครับผมใช้สาย พี อี นี่แหละ ใส่น้อยๆ ตาก็หลุด สานไปเรื่อยๆครับ นี่สามรอบแล้วพี่น้อง หนึ่งสองสามอีกสิบรอบครับ พินครับไปกับมาตาสิ่งห้อง ประมาณนี้นะครับ พอดีครับมาหน่อยพองี้ เงี้ยเลยละอยากหลุด นกมันอยากหลุด สานไปเรื่อยๆครับกลับไปกลับมาเพราะมันอยากจะมัน ครบรอบครับ ผู้ใดบ่ค้านนี่สาน เฮ็ดขายนี่สบายครับ ขออนุญาตสานก่อนพี่น้องประมาณ รอสีแล้วนะครับ จังเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับก็สิสานไปจั่งซี้แหละครับ จนฮอดสิบสามรอบ เอาครับผมตอนนี้ก็ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง ได้ประมาณ สิบสองรอบแล้ว อีกรอบหนึ่งครับ รอบสุดท้าย นี่ครับ รอบนี้สิหุบหุบแขได้พี่น้อง เพราะว่ารอบแรกเราเอาแขแล้วเราหุบ เสียนเป็นตรง สานมาประมาณ สองสามตาจังหุบ หนึ่งตา สองตา สามตาหุบแขมันครับ ที่หุบแขก็รวบเอาสองตาเลยพี่น้อง เห็นไหม เราสิรวบเอา สองตา ให้มันหุบเข้าหากัน สิหุบอีกเทื่อนึงครับสานมาประมาณ อีกสี่ห้าตาหนึ่งตา สอง สาม สี่ตา ห้าตาครับแล้วก็หุบ มันก็ยังหน่อยๆครับ แล้วก็ตักก็สองตาเลยครับ เห็นไหมพี่น้อง ตักก็สองตา เรียบร้อยครับมาใส่หู เนี่ยสิบสามตาโดยประมาณครับ นี่ครับ เหงื่อหูซิ่งเขา การใส่หูบ่ยากเลยเนาะ อาการพอดีครับ ไปเรื่อยๆครับ ซิ่งนกขุม เฮ็ดไปจนสุดครับใช่แล้วล่ะ ตักตาห้องมา มันครับมันสูตรนี่มัน ต่อช่วง พฤษภามิถุนาเนี่ยครับ ใหม่ๆก็ต้องปรุงใหม่เนี่ยเขาดีนกขุม จากประสบการณ์ครับ ส่วนครับ ตาสุดท้ายพี่น้องเรียบร้อย ง่ายๆครับง่ายๆเนี่ย ซิงนกคุ้ม ครับ มัดครับ ไฟจูดครับบัด เรียบร้อยแล้วครับ นี่ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ซิงนกคุ้ม เรียบร้อยแล้วครับ ซิงนกคุ้ม ความยาวก็ประมาณ เก้ากว่าๆ บัดนี้สิมา บอกวิธีเฮ็ดคันซิ่งนะครับ นี่นะคันซิ่งเฮา เอาไม้ไผ่แทกจั่งใดมันจั่งสิพอดี เฮาก็เอาโตซิ่งนี่นะพี่น้องวัด วัดกับไม้ไผ่ ไม้ไผ่ก็สิยาวๆไปนะครับ เฮาก็สิเอา ตัวนี้กับปลายไผ่แทกใส่กัน ความยาวแทกเลย จั่งใดล่ะ เฮาต้องไม้ไผ่ยาวๆก่อนเนาะ แทกจากตัวนี้ มาฮอดตัวนี้แล้วก็พับครึ่งพี่น้อง พับครึ่งจากตัวนี้ แล้วเราก็ตัด เนี่ย มันสิประมาณ คันซิ่งก็สิยาวประมาณจากนี้ มาหากับอีก ซิ่งหนึ่งกับอีกครึ่งหนึ่งนะครับ เฮาเหลาแล้วปุ๊บมันสิพอดีกันเลย ลองเบิ่งนะพี่น้องเด้อห้อยก็บ่ยากหรอกพี่น้องคันห้อยเสือกขาวมันก็ห้อย ฝั่งหนึ่งมัดฝั่งนี้ ห้อยส่วนออกฝั่งนี้มัดฝั่งนี้ห้อยส่งออกฝั่งนี้ครับ มันมานครับ คลิปนี้ก็ มาสาธิตการสานซิ่งนกขุมพี่น้อง ฝากกดติดตามด้วยเด้อครับขอบคุณครับสวัสดีครับ